มาดูกันครับว่าสายตรงหลวงปู่ศิลา ระดับสังกะรีวัดอย่างผมเนี่ยเขาเก็บอะไรกันนะครับ ว่ากันด้วย อายุวัฒนมงคล 62 ครับ เหนือดวงในตำนานครับ รุ่นนี้ทุกๆคนครับสายตรงต้องมีนะครับ สร้างปี 62 อายุวัฒนมงคล ปี 62 เหนือดวงครับ รุ่นต่อมาครับ อายุวัฒนมงคลปี 63 ครับ มหาโชคครับ ชื่อรุ่นว่ามหาโชคนะครับ สายตรงทุกคนนะครับ เก็บอย่างเงียบเชียบทีเดียว รุ่นต่อมาครับ อายุวัฒนมงคลสร้างปี 64 นะครับพญาองคตหนุมานหางเก้าขด สุดยอดสัพพวิชาองคต นี่คือเหรียญที่นะครับโด่งดังมากนะครับในปี 64หนุมานตนนี้สุดยอดสัพพวิชาแล้วนะครับ ของหนุมานองคต ต่อมาครับ ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกนะครับ เสือหลวงปู่ศิลา นี่คือหัวเสือหลวงปู่ศิลาครับ เหรียญหลังเสืออายุวัฒนมงคล 78 เรียกกันสั้นๆ จนติดปากทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ทั่วเอเชียแล้วตอนนี้คือเหรียญหลังเสือ เป็นเหรียญรุ่นที่ส่งออกต่างประเทศนะครับ นักท่องเที่ยวลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ทั้งชาวจีนฮ่องกงไต้หวัน สิงคโปร์มาเลเซียนะครับ เช่าหาบูชากันออกต่างประเทศนี่มากที่สุดนะครับ นี่คือประวัติศาสตร์ตั้งแต่สร้างรุ่นเหรียญหลวงปู่มาเลยทีเดียว หลังเสือในตำนาน หลังเสือแช่น้ำมนต์โอสารพัดตำนานนะครับ รุ่นนี้ถึงได้รับความนิยมมากเหลือเกิน นี่แหละครับ สายตรงหลวงปู่ศิลา เราเก็บแบบนี้กัน